สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยมานั่งเล่นทะเลจอมเทียนนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่ง ให้ดูน้ำทะเล มีคน นักท่องเที่ยวก็นั่งกัน นักท่องเที่ยวก็นั่งกัน อากาศครึ้มๆวันนี้เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก
เฮียเดินทรายก็เหนื่อยแล้ว
คนเยอะเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะ
พี่คะ
คนกรุงเทพก็เข้าเขาก็มาเที่ยวกัน
บานาน่าโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทเท่าไหร่
คนกรุงเทพก็เข้าเขาก็มาเที่ยวกัน เจงเจงจ้า
Buongiorno Laura, buona domenica. Che grigio oggi la Un po' così, poi si inspira a ventinove gradi. Una banana bene. One for me.
ตัวนี้กลับแล้ว
ต้องหาที่สองถ้ามึงเอาหมดลงอ่ะเอาหมดเลยอ่ะ สารน้องแล้วน้องรู้ว่าพี่พี่คนแย่เลยไปไกลมันไปไกลมันมันโหดนะเนี่ย
สวยงามสวยงามทะเล มันไม่ค่อยร้อนด้วยอ่ะพี่พลอยชอบถ้าร้อนร้อนพี่พลอยก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เกียดมันมันแป๊บพงแบบเจ้านี้
แต่คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างปกติแล้วจะเต็มเลยนะเนี่ยแน่นเลยแต่ก็เยอะอยู่นะเห็นมีที่นั่งกันแทบทุก ทุกเตียงแทบจะไม่ว่างเลยนะตอนนี้แต่มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า